สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเรายังคงอยู่ที่ลาน big camera สาขาเซ็นทรัลเชียงรายกันอยู่นะครับ คลิปก่อนหน้านี้เราได้ unbox เจ้า Panasonic เอส เก้า ครับ ร่วมกับเลนส์ ยี่สิบ หกสิบ แล้ว บางคนบอกว่า โอ๊ย ฉันเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ หรือฉันเป็นแค่ผู้ชายมือเล็กๆเอง มันจะพอหรอ แล้วก็ ยี่สิบ เนี่ยมันโอเคแค่ไหน ยี่สิบ หกสิบ มันโอเคแค่ไหน ขอซื้อแต่ body พร้อมกับเลนส์ตัวอื่นได้ไหม ได้ครับผม แล้ววันนี้ฮะเรามีเลนส์ตัวหนึ่งมานำเสนอครับ ก็คือ Lumix S Series ยี่สิบหก มม เอฟ แปด ครับ ฟังไม่ผิดนะ เอฟ แปด ครับผม โอ้โห มันทำไมอะไรยังไงเนี่ยไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน ผมก็ไม่เคยเห็นนี่เป็น ยี่สิบหก มม เอฟ แปด ตัวเลขที่ได้สัมผัสเลยนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องราคาครับ เจ้าตัวนี้อยู่ที่ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เรามา unbox ดูไปพร้อมๆกันเลยไหม ผมก็ไม่เคยเห็นครับ แล้วเดี๋ยวเราดูตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราจะลองไปประกอบร่างกับเจ้า Panasonic เอส เก้า ตัวนี้แล้วดูว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างครับ มา เราลองมาเปิดดูกันแบบนี้ดีไหม จะทำของเขาตกไหมเนี่ย นี่อย่าลืมนะครับ ถ้าหากว่าคุณซื้อของแท้ประกันศูนย์ คุณจะได้รับใบรับประกันแบบนี้ในการซื้อผลิตภัณฑ์ของ Panasonic Lumix ทุกตัวครับ มาปั๊บ อ่ะ มาดูกัน นี่ โอ้โห นี่ไม่วางบนโต๊ะเลยนะ นี่แกะให้ดูแบบนี้เลยเนี่ย ทำของเขาตกเขาจะหักเงินผมไหมนะ ปั๊บ อ่า นี่ เปิดออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ผม ผมก็ลุ้นมากเลย นี่ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วครับและนี่คือเลนส์นะฮะ ยี่สิบหก มม เอฟ แปด ที่เราจะให้คุณดูครับผม ยี่สิบหก มม เอฟ แปด หน้าตาแบบนี้นะ ใครชอบเลนส์แพนเค้กนะครับ ใครชอบเลนส์ fix เบาๆนะฮะ นี่เลยครับผม ยี่สิบหก มม เอฟ แปด ครับ นี่มีอะไรบ้างแล้วเนี่ย มีบอกรายละเอียดไว้นะครับ ว่าเป็นเลนส์ ยี่สิบหก มม ครับ ระยะโฟกัสใกล้สุดที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตร หรือ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ บอกตรงนี้ไว้เรียบร้อยเลยนะครับ น้ำหนักมันจะเบาไปไหนเนี่ย มันเบามากๆเลยนะครับ เนี่ยใส่ S Series ไว้ตรงนี้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็ฝาหน้าไม่มีให้ใช่ไหม ไม่มีฝาหน้าให้ใช่ไหม เออ ไม่มีจริงๆด้วยนะครับ ไม่มีฝาหน้านะ เอ๊ะ หรือว่ามีอยู่ข้างล่างนะ อืม เดี๋ยวขอดูแป๊บนึงแล้วกัน เดี๋ยวพูดมั่วไปจะผิด ไม่มีเฮ้ ไม่มีจริงๆด้วย เออ ไม่มีฝาหน้า อืม ไม่มีนะ ไม่มีฝาหน้า ทำไมไม่มีฝาหน้า มีแต่ฝาหลังให้ เออ ดูข้างหลังนะ ข้างหลังนี่กว้างมากเลย ข้างหน้านะ เป็นเนื้อเลนที่เข้ามาแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเรียบเรียบเลยนะ เรียบเรียบแบบนี้เลย แต่ทำไมไม่มีฝาหน้า ไม่มีฝาหน้าใช่ไหม ทุกคนก็งงกันหมดตรงนี้ว่า อะไรวะ ขายเลนส์แบบนี้ไม่มีฝาหน้า แล้วฉันจะเอาฝาหน้าที่ไหนมาใส่ ยี่สิบ หกสิบ ก็ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ เอ้า ใส่ฟิลเตอร์ได้ไหมก็เหมือนจะใส่ฟิลเตอร์ไม่ได้ด้วยนะครับ พอดูตรงนี้มันไม่มีร่องเกลียวสำหรับการใส่ฟิลเตอร์เลย มันจะเป็นประเภทเลนส์ cap มาใครที่ใช้เอ่อโอลิมปัสอะไรเมื่อก่อนนะครับ ก็จะเจอเลนส์ประเภท สิบแปด มม เก้า มม ต่างๆ ที่เป็นเลนส์ cap นะครับ แต่พวกนั้นเขาจะมีฝาปิดในตัวนะ แต่เจ้า Panasonic S ยี่สิบหก มม f แปด ตัวนี้ไม่มีฝาหน้าให้นะครับอ่ะเป็นเรื่องปัญหาหรือว่าเรื่องที่เราต้องพิจารณากันเองนะทีนี้เรื่องที่เราจะทำกันก็คือการเอาเจ้าเลนส์ยี่สิบหก มม ตัวนี้มาประกอบกับ Panasonic เอส เก้า ตัวนี้ครับแล้วเรามาดูว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างไรบ้างนะหูแน่นมากๆเลยนะเวลาใช้เนี่ยนี่เลยครับพอประกอบเข้ามากับ Panasonic เอส เก้า แล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ครับแบนมากๆเลยครับนี่ฮะเป็นเลนส์แพนเค้กที่แบบโอ้โหเฮ้ยมันสะดวกมากๆเลยนะน้ำหนักมันเบามากๆแบบ ใครที่รู้สึกว่าไอ้กล้อง full frame มันต้องมีขนาดใหญ่น้ำหนักเยอะๆอะไรแบบนี้คุณลบความจำพวกนั้นทิ้งไปได้เลยนะมันเป็นอดีตไปแล้วครับณวันนี้ mirrorless Panasonic เอส เก้า ตัวนี้เมื่อมาประกอบกับเจ้าเลนส์ยี่สิบหก มม f แปด ตัวนี้ฮะคุณลืมความคิดความจำแบบอดีตไปได้เลยนะมันไม่มีอีกแล้วถามว่าข้อดียังไงครับหนึ่งฮะราคาถูกครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทก็โอเคมันก็ไม่ถูกไม่แพงเนาะสำหรับเลนส์แบบนี้ครับผมเลนส์ fix ฮะข้อดีครับผมขนาดเล็กน้ำหนักเบาพกง่ายครับผมตรงนี้สามารถจะถ่ายได้หลากหลายในมุม ยี่สิบหก มม ครับถือว่าไม่กว้างมากแล้วก็ไม่ได้แคบมากนะครับก็สามารถถ่ายอะไรอะไรได้ทั่วไปหากใครนึกไม่ออกว่า ยี่สิบหก มม มันประมาณไหนก็นึกถึงมือถือของเราครับเลนส์หลักมือถือของเราเนี่ยโดยปกติจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ มม ครับไอ้เจ้าตัวนี้ก็แคบลงไปอีกนิดเดียวครับผมเอาละอวยเรื่องข้อดีมาเรียบร้อยแล้วทีนี้เรามาดูเรื่องข้อสังเกตครับผมหนึ่งครับผมอย่างที่ดูตั้งแต่เมื่อกี้ก็คือมันไม่มีฝาหน้ามาให้แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเราควรจะเอาอะไรมาใส่จริงๆมันควรจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันครอบมานะในนี้ไม่มีคือถ้ามันเป็นฝาอะไรสักอย่างที่ครอบมาเลยก็ได้นะครับผมสองเท่าที่ผมดูนะข้อสังเกตของมันก็คืออย่างที่บอกเมื่อกี้ครับมันเหมือนจะไม่สามารถใส่ฟิลเตอร์ได้เพราะมันไม่มีเกลียวอ่ะคือถ้ามันใส่ฟิลเตอร์ได้มันจะต้องมีเกลียวแบบนี้ใช่ไหมมันจะมีร่องเกลียวตรงนี้ให้เราใส่ฟิลเตอร์ได้แต่ตัวนี้ไม่เห็นนะหรือว่ามันจะมีแบบอะไรของมันก็ได้อยู่มั้งโอเคครับและในส่วนของการโฟกัสนะครับผมก็จะมีวงแหวนตัวนี้สามารถที่จะปรับโฟกัสได้นะเนี่ยมีตั้งแต่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับจนถึง Infinity นะครับการปรับของเขาอยู่ตรงนี้ครับและสำหรับระบบโฟกัสของเจ้าตัวนี้นะครับ ยี่สิบหก มม f แปด ตัวนี้ต้องบอกไว้เลยว่ามันเป็นระบบ manual focus ครับด้วยขนาดที่เล็กเนี่ยเบาแบบนี้มากๆนะครับผมการใช้วงแหวนตัวนี้ครับก็ใช้สำหรับการโฟกัสนะครับแต่ว่าใครที่กังวลเฮ้ยแล้วมันจะโฟกัสเข้าได้ไหมไม่ต้องกังวลฮะ เอฟ แปด ครับผม เอฟ แปด นี่ชัดตั้งแต่ดูนะครับตั้งแต่หน้าบ้านยันหลังบ้านนู่นแล้วฮะหากไม่ได้ถ่ายจ่อๆมากเกินไปนะครับใครจะใช้ก็พิจารณาดูให้ดีว่ามันเหมาะกับคุณหรือเปล่าครับลักษณะการทำงานของเจ้าตัวนี้นะครับเมื่อเราหมุนวงแหวนโฟกัสครับเขาก็จะยืดหดยืดหดให้เราเห็นแบบนี้นั่นแหละเห็นไหมครับ
การเคลื่อนไหวจะมองเห็นได้จากทางด้านหน้าและด้านหลังของตัวเลนส์ครับไม่ต้องกังวลว่าจะมีปัญหาอะไรโฟกัสเข้าแน่นอนครับแล้วก็เรื่อง focus breathing หรือว่าการเคลื่อนไหวของรูปภาพขณะที่เราโฟกัสก็ยังมีให้เห็นเช่นปกติครับ
เขาทำเลนราคา เจ็ดพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เมาส์ L ตัวนี้มา แต่ว่าเฮ้ยถ้าซื้อมาแล้วทำไง ถ้าหน้าเลนส์เป็นรอยแล้วทำไงฟิลเตอร์ใส่ไม่ได้ ฝาครอบไม่มี แต่ว่าแลกมากับน้ำหนักเบาแบบนี้ครับ แล้วก็ต่อไปข้อที่สามนะครับที่เราต้องสังเกตให้ดีอย่าลืมว่าถึงแม้จะเป็นมุมขนาด ยี่สิบหก มม ที่เราสามารถจะถ่ายได้หลากหลายนะครับ แต่ว่านะครับผม F ที่เขาให้มาแคบขนาด เอฟ แปด เลยนะครับ เอฟ แปด ถ่ายอะไรอะโดยปกติถ่ายอะไรโดยทั่วไปคนทั่วไปก็มักจะใช้ถ่ายวิวใช่ไหมครับ เพราะว่าการถ่ายวิวเนี่ยมักจะเน้นความคมชัดตลอดทั้งภาพครับผม เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยหากจะไปถ่ายในที่แสงน้อยนะครับ ถ่ายรีวิวสินค้าต่างๆ ถ่ายไลฟ์ต่างๆนะครับ คุณต้องมั่นใจว่าสภาพแสงของคุณมีมากเพียงพอครับ เช่นคุณจะไปไลฟ์สดขายของ จะไปไลฟ์สด TikTok ต่างๆนะครับ คุณต้องมั่นใจว่าแสงคุณมีมากเพียงพอครับผม และสิ่งที่คุณจะได้ก็คือความชัดเจนของภาพค่อนข้างเยอะมาก ไม่ว่าคุณจะหยิบตัวตัวสินค้าอะไรขึ้นมานะครับ มันจะชัดตั้งแต่ตัวสินค้านู่นนะครับ ยันไปยังฉากหลังนู่นนั่นแหละครับ หากว่าคุณโอเครับได้นะครับ แล้วต้องการเลนส์ fix ในราคาประหยัดผมรู้สึกว่าไอ้เจ้าเลนส์ ยี่สิบหก มม ตัวเนี้ยมันก็ตอบโจทย์ได้นะ แต่หากคุณจะไป portrait หรือว่าถ่ายในที่แสงน้อย โดยไม่มีแสงไฟช่วยคุณต้องสังเกตนะครับ ว่าตรงนี้อาจจะต้องพิจารณาให้ดีว่าเอ๊ะมันเหมาะกับงานของเราไหม แต่ถ้าหากรู้สึกว่าอยากจะได้เลนส์ตัวเดียวที่มันใช้งานได้หลากหลายจริงๆนะ และในงบประมาณที่จำกัดไม่ต้องการเลนเลนส์เกรดโปรอะไรต่างๆนะครับ เลนส์ kit ยี่สิบ มม ยี่สิบถึงหกสิบ มม ตัวนี้ครับ เป็นตัวที่ตอบโจทย์อย่างมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่ามันจะมีไอ้เจ้าเลนส์ตัวนี้มาให้ในราคาประหยัด เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าให้ผมเลือกตัวเดียวที่ต้องซื้อนะครับ ผมจะซื้อพร้อมกับเลนส์ ยี่สิบ หกสิบ ตัวนี้ เพราะว่าแม้ขนาดมันจะใหญ่กันเล็กน้อยก็ไม่เล็กน้อยหรอกครับ ถึงแม้ว่าขนาดมันจะใหญ่กว่า แต่ว่า มันจะใช้ประโยชน์ได้เยอะกว่ามากครับ ไม่ว่าเราจะทำการไลฟ์สดเราจะท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ด้วยการเริ่มต้นที่ เอฟ สามจุดห้า เนี่ย มันก็โอเคนะ มันใช้ได้เลยนะ มันเป็นเลนส์มาตรฐานขนาดทั่วๆไปครับ และขนาดมันไม่ได้ใหญ่อะไรจนน่าเกลียด โดยเฉพาะเรื่องน้ำหนักต้องบอกว่าเบามากๆครับ คุณไม่สามารถที่จะหาซื้อเลนส์อื่นๆจากยี่ห้ออื่นๆได้นะ ที่เริ่มต้นด้วย ยี่สิบ เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะเริ่มต้นที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด อย่างโซนี่เลนส์ kit ของเขาก็จะเริ่มต้นที่ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ อะไรแบบนี้ครับผม อย่าง Canon ก็เริ่มที่ ยี่สิบสี่ ห้าสิบ สำหรับเลนส์ kit เขา แต่หากว่าเป็น Panasonic คุณสามารถได้เลนส์ wide นะครับที่ ยี่สิบ มม แล้วก็ได้แบบเลนส์ที่สามารถถ่าย portrait ได้พอสมควรในระยะ หกสิบ มม ด้วยราคาที่คุณซื้อเป็นแพ็คคู่แบบนี้ครับ กับ Big Camera ทุกสาขานะครับ หรือจะสั่งออนไลน์ Shopee Lazada ก็จัดไปครับ อย่าลืม เจ็ดจุดเจ็ด นี้เอา Panasonic เอส เก้า มาไว้ในครอบครองสักตัวหนึ่งนะครับ